สีสันน่ารับประทาน แล้วก็อันนี้ครับ น้ำพริก บักกอกกับผักนึ่งของเขาครับ กีบมันเลย สวัสดีครับทุกคนครับมาแล้วครับครัวเมืองรถม้าครับผมเพื่อนๆวันนี้เราไปย่างเมนูนี้ครับตำน้ำพริกบักกอกครับ <laughs> เล่นน้ำพริกพองหน่อเล่นจีนมาหลายมือแล้วครับ น้ำพริกบักกอกกับผักลวกครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลยแต่ผมซื้อจีนสามจันมาตัวครับเดี๋ยวเขาไปทอดตัวเพราะว่ากาบักกอกกับไอ้ผักลวกก็บ่ไหวครับ <laughs> ขอมีจีนสักหน่อยครับไป นี่ครับทุกคน น้ำพริกผักหนึ่งครับ เขาก็ต้องใส่จีนนะครับเพราะว่าผมมักจีนแน่ ซื้อหมูสามจันมาครับเดี๋ยวเขาจะกกเป็นก้อมๆแล้วก็มัก แล้วก็เอาไปทอดครับเพื่อนๆกินน้ำพริกกับผักมันก็กระไรอยู่ต้องมีจีนแอมหน่อยแน่ๆๆกาจีนกับโลไปครับ <laughs> แน่ กกเป็นก้อมๆตอนๆหรือว่าตินตินพอดีกำแน่ๆๆนี่ครับ สามจานของเราครับทุกคน นี่ครับทุกคน มันหมูนี่ครับ เดี๋ยวเขาจะเจียวเอาน้ำมันหมูครับ นะวันนี้เล่นมันหมูครับบัดใจน้ำมันพืช ซอยเป็นก้อมๆครับ ก้อมน้อยๆบ่ต้องใหญ่ล้ำ <laughs> ทู่มีดนี่จะได้เลยฮะ นี่ครับทุกคน มันหมูลงไปครับเดี๋ยว นี่ใส่น้ำไปก่อนนะครับ ปล่อยให้น้ำมันแห้งไปคนเดียวครับแล้วก็น้ำมันมันจะออกครับเพื่อนๆ นี่ครับมักหมูครับนะ น้ำปลาเข้าไป ผง ผงเกล็ดหิมะเข้าไป ซอสหอยลงไป ใส่พริกไทยลงไป มันจะได้บอกใครออกในพริกไทยยี่ห้อนี้ฮะ ใส่พริกไทยลงไป บอกออกกระเพาะ <laughs> ผงปรุงรสลงไป เดี๋ยวมันจะอร่อยเอง แล้วก็ ย่วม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 เข้าไปนี่ครับทุกคน หมักละไว้เนี่ยครับ เกินชั่วโมงเดี๋ยวเรามาทอดกัน นี่ครับทุกคนน้ำพริกผักหนึ่งของเขาครับอือหือดูครับแน่ผักกาด ผักจีลาวครับ แน่ บะเขือ บะแตงดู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 เออวันนี้สายเขียวครับสายเขียว <laughs> ดู อือหือ นี่ ผักขี้ควายก็มีครับเดี๋ยวทำการนึ่งนะครับทุกคนไป มีอะไรปลาลมปลาเหลียผักเยอะแยะเลยดูดูดูอืม สายเขียวครับวันนี้ <laughs> เอาครับบะเขือลงไปก่อน ตัวด้วยบะแตงเออบะเขือม่วง นี่ปลูกคนเดียวนะครับนี่
เปิ้นปลูก
<laughs>
ปลูกคนเดียวมันจะอย่างครับเปิ้นปลูก
เปิ้นปลูกคนเดียวเฮาซื้อ
ผักปลอดสารพิษ บ่ได้พ่นยา ใส่บัวเหี้ยเอา
ดูครับดูครับ
ใส่บัวเหี้ย
นี่ครับสามจันของเขาครับ หมักเรียบร้อยครับลงไปทอดเลย นั่งกันนอ มือทอดนะครับลุงเนครับ มาปีนี้นี่งวกหนวดหนวดขาวเลย <laughs> น้ำพริกพักหนึ่ง น้ำพริกบักกอกพักหนึ่งกาพักมาได้กับแบบไว้ครับขอมีจีนสักหน่อยเด้อ
ลุงก็จะกินกับน้ำพริกแล้วนะกินแข็ง
ทอดสามจานไปเลยครับ แถมน้ำน้ำแถมไอ้ยังอ้อ ไอ้ยังครับนี่ ปลาร้า <laughs> บ้านเราห้องห้าครับก่อนตำน้ำพริกเอาห้าไปมกกันครับ
ปลาร้า
ห่อตองเลย มกห้าครับเพื่อนๆ ปอกควางเขาครับ นี่ครับ คั่วพริกครับ พริกหอมขาว สูตรดำมานะพริกในสูตรดำมา
ลำ เงาะนี่กัน
หมกหม้อนี่ คนขาวเนี่ยกินล้ำ คนดำเนี่ยกินม่วน
นี่กินหมด
<laughs> เอามาดูหมูสามจานของเราครับ หอมเนาะ ลักยิบเป็นกี่ตีนละ
เชฟอ่ะ เนาะ
ปอกควางเขาครับ <laughs> ครับไฟนี่ชอบ วันนี้วันนี้มีผีกระทะเลย
นี่แล้ว
แน่ อันนี้คนทอดนะครับ
นี่
นี่ครับหอมขาวเอามาหมกในนี้เลยครับ เออหอมขาวอ่ะหอมแดงดูไปเลยมะ ปืนตองนะฮะครับ ห้าครับผม
ภาษากลาง
เอาละครับ ตำไปเลยครับพริกของเราครับ ใส่เข้าไปครับ หอมขาวครับ เอาไปคั่วกับพริกตะเกียบครับหอมแดงได้ยังครับลุงนี นี่ครับใส่เกลือลงไปครับผม อันนี้ห้าเขาก็เอาออกมาแล้วครับ นี่ครับ ห้าของเขาออกมาจากเตาแล้วครับ น้ำพริก มะกอก ใส่ปลาร้า ซื้อบ้านป้านงมาเจ้านี่สิบบาทห้า <laughs> ตำครับผม ต่อไปอันนี้ครับหอมแดงเขาครับจีจีไว้ครับ ตำครับผม แน่ ขาดไปได้ครับน้ำล้างครก ของมันต้องมี คนเท่าบักเกาเนี่ยทุกครั้งนะครับ ต้องน้ำล้างครกใส่เข้าไปครับ อ่า เดี๋ยวไปใส่บักกอกครับผม นี่ครับใส่น้ำล้างครกไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปใส่บักกอกครับ Yes sir มะกอก โอ้บีบน้ำบีบเนื้อมันเข้าไปครับ น้ำพริกมะกอกก็ต้องใส่มะกอกเนาะ นะ วันนี้กับข้าวเมืองครับ เค็ดเคี้ยวเลยหันเรา
อีกหนึ่งลูกมา
มันติดคือ
ครับเป็นอย่างนี้
กับข้าว <laughs> แต่บักกอกนี่เหลือนี่เอาไปกับน้ำสมุนไพรได้ครับ กับน้ำเปล่า กัดเนอเนอมาครับเนอเนอนีนีดนีนีดเนอเนอนะครับ คนเข้าไป อ่า เริ่มมีน้ำมาแล้วครับน้ำพริกบักกอกเขาครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ ผงเกล็ดหิมะนะครับ ผงวิเศษตาเกล็ดหิมะตาหัวคนเข้าไปครับนะ บัลลัมคือเตะ เตะไข่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอกำขอกำ แม่น้ำพริกบักกอก อือหือ น้ำพริกมันไล่ล้ำแต่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอพักนึงครับ นี่ครับสามจันของเขาครับทอดเรียบร้อยน่ากินครับทุกคนอือหือสีสันน่ารับประทาน แล้วก็อันนี้ครับ น้ำพริก บักกอกกับผักหนึ่งของเขาครับ กีบมันเลย เอามือยุ่มได้หรอ
ได้
<laughs> นิ้วจะปัง
ลองพอละลองพอละ
ลองยุ่มพวกเราไปนะครับ
มัน
น้ำพริกบักกอกครับ
สบายไหม
นี่ครับทุกคน น้ำพริกบักกอกกับผักหนึ่งของเขาครับ สารพัดผักเดี๋ยวดูแล้วครับโดดยังเป็นยังพอเด้อผักกาดขาวผักกาด น้อยบะเขือถั่วพูครับ
สมุนไพร
บักแตงครับ แวดเนี่ยครับเอา แวดน้ำพริกบักกอกเขานี่ครับนี่ มะกอกมะกอก แล้วก็นี่ครับ กินกับผักบะได้กับน้ำพริกมันก่อนยังอยู่ ขอจีนสักน้อยเด้อจีนสักโล นี่ครับสามจานทอดครับไปกินข้าวกันเลย ตอนข้าวหนึ่งครับ เนี่ยยังโอดหลาบเลยนะ ครับยังผัก หมอนี่มักกินเลยหมอนี่มักผัก
น้ำแต้ๆนะ
มาทุกคนกินข้าวด้วยกันครับ นี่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 
ลำแต่นะ
อันนี้ก็มักผักครับ <laughs> มักมักกินมักผัก
อืม นี่ จกกันยัง อ๋อ
นะครับมัน
นะ มาครับทุกคน กับข้าว ข้าวหุงดีกว่า อืม ผัก อืม อืม ครบสูตรน้ำพริกผักกิน
ก่อนก่อน กันเดียวกันเดียว
อืม ล้ำแต่นะเพื่อนๆมาครับกินข้าวตอนกัน นี่ครับทุกคน น้ำพริกมะกอกของเขาครับตลอดขายดีขายดีครับอือหือ เหมาะแตะล้ำแต่หนาทุกคนครับนี่แชมป์ของเขาครับน้องโตครับ
ลำได้หรอ ลำแต่หนาหนาเลย
จานสองนะครับนี่ น้ำพริกมะกอกกับข้าวหุงครับนะ จะได้ก็ฝากรถติดตามเพจนะครับครัวเมืองรถม้าครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเราไปกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณครับ